คุณผู้ชมทุกท่านกันด้วยนะครับเดี๋ยววันนี้นะผมจะมา โปรโมท channel นะซึ่งคนแรกนะเป็นคุณ Kong andgamer นะซึ่งเป็น เพื่อนของผมเองนะครับ แล้วก็นี้นะได้เปลี่ยน โทรศัพท์มาใหม่แล้วนะได้ใช้เป็น vivo นะ ซึ่งหลายคนอาจจะรู้จักนะหรืออาจจะไม่รู้จักนะครับ ช่องเขานะก็จะเป็นเกี่ยวกับ Minecraft นะส่วนใหญ่นะเหมือนช่องผมนะฮะ อ่าอาจจะมีเล่น Five Nights at Freddy's หรือ อาร์ เก้า ดอท ไอ โอ นะหรือ เอ่ออะไรอะนะก็หลายเกมนะที่เขาอยากจะ cast ลง โอเคเออเออกดผิดกดผิด ซึ่งช่องเขานะก็ เป็นช่องที่เอ่อ เออ พอได้นะ
Now it feels like we just
เอาทำไมไม่มีขึ้นวะ เดี๋ยวนะฮะรู้สึกว่ามันจะบั๊กนะฮะ ก็มีสอง channel นะที่ผมจะโปรโมทนะ แล้วก็ตอนนี้นะฮะใครที่ทักผมมาในไลน์นะฮะ คือตอนนี้ผมได้เปลี่ยนโทรศัพท์ใหม่แล้วใช่ไหมแล้วก็ ไอดีไลน์อันเดิมมันใช้ไม่ได้มันเป็นอะไรไม่รู้นะเดี๋ยวขออนุญาตแป๊บนึงนะ เอ่อ อันนี้ก็ลงเครื่องได้แล้วนะโอเค เดี๋ยวรอแป๊บนึงนะ ซึ่งช่วงนี้นะก็เข้าสู่หน้าหนาวแล้วนะ ก็อยากจะให้คุณผู้ชมเนี่ยฮะ ดูแลตัวเองด้วยนะครับ แล้วก็ ส่วนช่องคุณ Kong andgamer นะผมจะให้ไว้ใต้คลิปนะฮะ ก็ฝากไปกดติดตามเขาด้วยนะฮะ ช่องต่อไปฮะ ช่อง staMmer เกมอะไรเนี่ยไหนนะฮะลืมชื่อเขานะ โทรศัพท์อะไรวะ ขออนุญาตแป๊บนึงนะฮะ ช่วงนี้ก็เข้าสู่หน้าหนาวแล้วนะ อยากจะให้ดูแลตัวเองด้วยนะซึ่ง ถ้าใครได้หนาวนะก็ เอ่ออยากจะให้ใส่ เอ่อชุดกันหนาวนะ <laughs> เขาเรียกชุดกันหนาวหรือเปล่า นะฮะนี่ไงฮะ staM me หรือเปล่า นี่นะคนเขาก็เหมือนเดิมนะส่วนใหญ่เขาจะเล่นแต่ Minecraft นะฮะ ซึ่งก็ฝากกดติดตามเขาด้วยนะโอ้โห เท่อะใครทำปก channel ให้ เท่นะฮะ ก็ฝากกดติดตามเขาด้วยนะฮะ โอเค อ่า โอเคนะก็ไม่มีอะไรมากนะ วันนี้ก็ต้องขอตัวลาไปก่อนนะ แล้วก็อย่าลืมนะฮะ ไอ ดี ไลน์นะผมจะให้ไว้ใต้คลิปนะมี ไอ ดี ไลน์ใหม่นะ แล้วก็ ทักมาด้วยนะ แล้วใครที่อยาก ใครที่เคยขอให้ผมทำปก channel นะ ก็ขอมานะฮะ โอเค แล้วก็ช่วงนี้ก็ปก channel ก็ไม่ใช่อย่างนี้นะ อันนี้คือผมสั่งทำนะมีซีรอสนะฮะ เห็นไหมฮะ มีลายเซ็นที่เขาบอกอยู่ว่าซีรอสนะฮะ โอเค วันนี้ก็ต้องขอตัวลาไปก่อนนะ สวัสดีครับ